Business AI การใช้ เอ ไอ พัฒนาอุตสาหกรรมธุรกิจ
จัดทำโดย สถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูล ภายใต้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน
ในปัจจุบันหลายบริษัทให้ความสำคัญในการนำ เอ ไอ มาใช้ ถึงแม้ในปัจจุบันเทคโนโลยี เอ ไอ ยังไม่สามารถทำหน้าที่ที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสได้ แต่มันก็มีความสามารถในการประมวลและวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วกว่ามนุษย์ ดังนั้นหากเราสามารถนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในการตัดสินใจ จะสามารถช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆได้ ธุรกิจหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น สุขภาพ การศึกษา ธนาคาร หรืออื่นๆ ได้มีการนำเทคโนโลยี เอ ไอ ไปใช้ในการทำงานในแต่ละฟังก์ชันของธุรกิจ เช่นในอุตสาหกรรมการผลิต ใช้ เอ ไอ ช่วยควบคุมการผลิตและจัดการระบบอัตโนมัติ หรือในด้านธุรกิจ ให้ เอ ไอ วิเคราะห์แนวโน้ม และแนะนำเพื่อสร้างกลยุทธ์การตลาดที่เหมาะสม โดยเราสามารถเห็นตัวอย่างได้จากธุรกิจระดับโลกที่ใช้ เอ ไอ ในตัวธุรกิจ เช่น Netflix และ Amazon ให้ เอ ไอ ประมวลวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ใช้ว่าชอบดูอะไร เพื่อจะแนะนำผลลัพธ์ที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคได้ อีกหนึ่งตัวอย่างที่ใช้ เอ ไอ ในการทำการตลาด ก็คือแบรนด์เครื่องสำอาง Sephora ที่ให้ผู้ใช้สามารถถ่ายรูปผ่านแอปพลิเคชัน Sephora โดยจะมี เอ ไอ ในการประมวลผลใบหน้า ทำให้สามารถทดลองแต่งหน้าผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างอิสระ และสามารถเลือกซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้ทันที หรือแบรนด์ไทยที่ใช้ เอ ไอ ในการทำการตลาด ก็จะมีมาม่าที่ใช้ ChatGPT ในการออกแบบโฆษณาการตลาด เอ ไอ เอส ที่ใช้ เอ ไอ Virtual อย่าง ไอ Irene มาเป็นแบรนด์ Ambassador ของแบรนด์ ดังนั้นการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำธุรกิจจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ในยุคนี้